วันหยุดก็ถือว่าบ่ได้หยุดแหล้วเนาะครับสำหรับผมแล้ว รับงานมาอีกครับมื้อนี้ อันใดซ่อมเล็กๆน้อยๆผมก็ยังรับงานอยู่เด้อครับ แต่ก่อนเราสิไปลุยงานก็มาจัดเมนูแซ่บๆอีกซะก่อนครับ พอดีว่าไปได้เนื้อมาครับเป็นเนื้อติดมัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีหมู่แวะเข้ามาหาไปได้วัตถุดิบของเฮามามื้อนี้ครับ เป็นส่วนเนื้อติดมันบ่ถือกับว่าเป็นมันบักพร้าวครับหมู่เขามาแวะมาเล่นนำผมก็เลยว่าสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินครับสิเฮ็ดเป็นสองเมนูครับมื้อนี้เฮ็ดเป็นเมนูย่างกินกับแจ่วขม แล้วเวลาเฮาย่างแล้วเฮาก็เอามาลาบเนาะครับก่อนอื่นเลยผมก็สิเอาข้าวที่ผมมาไว้นี่ครับมานึ่งไว้ก่อนนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆแบบนี้ล่ะครับสู่กันกินหลังจากนั้นผมก็สิพามาเตรียมเนื้อหมักไว้ครับก่อนสิไปลุยงานเนาะครับมื้อนี้วันหยุดสำหรับผมแล้วก็บ่ค่อยได้หยุดประมาณนี้ล่ะครับมีงานเล็กๆน้อยๆผมก็ยังรับอยู่อีหยังที่ผมรับมาซ่อมได้เล็กๆน้อยๆนี่ผมก็จะรับงานอยู่เนาะครับเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ประมาณนี้บางเทื่อก็เฮ็ดรถเจ้าของแหน่เฮ็ดรถหมู่แหน่เนาะครับแล้วก็เป็นรถอ้ายประมาณนี้ล่ะครับที่เอามาให้ผมซ่อมกลับเข้ามาครัวของเฮาก่อนครับถึงขั้นตอนหมักแล้วผมก็จะใส่เกลือลงไปกับผงนัวครับสูตรหมักเนื้อก็จะเป็นง่ายๆเพราะว่าเฮาสิเอามาเฮ็ดเมนูลาบอีกอยู่เนาะครับอีกอย่างเฮาก็ย่างกินกับแจ่วขมสิหมักใส่แต่เกลือก็ได้เด้อครับพอแต่หมักวัตถุดิบส่วนที่เป็นเนื้อแล้วผมก็สิพามาหาวัตถุดิบส่วนที่เป็นผักที่จะใส่เมนูของเฮาเนาะครับไปตลาดมามื้อเช้าผมก็ได้เป็นต้นหอมผักชีมาไว้ก็เป็นบักแตงนี่ล่ะครับไว้ถ้ากินกับพอแต่ได้ผักของเฮาแล้วผมก็สิเอามาล้างน้ำทำความสะอาดก่อนครับผักที่เฮาจะใส่ก็บ่มีหยังหลายก็สิมีต้นหอมผักชีแล้วก็เป็นบักนาวแล้วก็ใบโหระพาครับผักกินกับก็เป็นบักแตงกับใบโหระพาก็กินกับได้ล่ะครับส่วนที่ผมหมักเนื้อไว้นี่ผมเอาไปย่างไว้ก่อนละเด้อครับผมก็จั่งสิมาเตรียมผักไว้หมู่ของเฮานี่ล่ะครับย่างไว้ท่าแล้วผมก็สิมาล้างผักเตรียมผักไว้ครับเอาผักชีของเฮาแล้วก็เป็นใบสะระแหน่นี่ล่ะครับมาหั่นซอยไว้เมนูลาบนี่ขาดบ่ได้ก็แม่นหอมแดงเด้อครับหอมแดงกับเมนูลาบนี่เป็นอิหยังที่แบบลงโตดีอีหลีครับเพราะว่ามันหอมแล้วก็หวานครับเวลาเฮ็ดเมนูลาบนี่ผมจะขาดบ่ได้ครับกับหอมแดงแล้วก็เป็นต้นหอมเอามาหั่นซอยไว้ครับเตรียมผักแล้วผมก็สิพามาเฮ็ดเป็นแจ่วขมใส่บักพริกป่นของเฮาลงไปตามด้วยผงนัวแล้วก็เป็นข้าวคั่วครับแล้วก็ใส่น้ำปลาของเฮาลงไปครับตามด้วยน้ำก้นหม้อนึ่งหรือว่าน้ำที่เฮานึ่งข้าวนั่นล่ะครับใส่ลงไปเลยสูตรบ้านๆง่ายๆเอาผักที่เฮาหั่นซอยไว้นี่ใส่ลงไปแล้วก็เป็นดีครับที่ขาดบ่ได้กับแจ่วขมผู้ใดบ่มักดีก็ใส่บักนาวลงไปได้คือกันเด้อครับมันก็สิกลายเป็นแจ่วส้มแต่ถ้าว่าเฮาใส่เป็นดีลงไปแล้วอย่าใส่บักนาวเด้อครับมันสิตัดกันเลือกว่าเฮาสิเฮ็ดแจ่วขมหรือว่าแจ่วส้มหลังจากที่ผมเฮ็ดแจ่วแล้วแล้วก็เตรียมผักไว้แล้วเนาะครับแล้วก็มาเบิ่งเมนูย่างของเฮาครับหมู่กำลังย่างถ้าว่าย่างเนื้อแล้วเฮาสิเอามาลาบนี่บ่ต้องย่างโดนเด้อครับย่างไปแบบว่าให้เนื้อมันฉ่ำๆก็พอครับหมู่ผมก็สิย่างไปแบบนี้เรื่อยๆครับเมนูย่างนี่ก็ใช้เวลาแหน่อยู่จักหน่อยเด้อครับเพราะว่าวัตถุดิบของเฮานี่มันมีความมันพอแต่มันมันหยดนี่มันถูกถ่านนี่มันเป็นไฟครับหลังจากที่เฮาย่างได้แบบที่เฮาต้องการแล้วผมก็สิเอาวัตถุดิบส่วนที่เฮาย่างแล้วนี่ล่ะครับมาหั่นซอยไว้หั่นได้ตามใจชอบของเฮาเลยครับมักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ผมก็สิหั่นให้มันได้ประมาณนี้ครับส่วนที่ผมเอามาลาบนี่ก็บ่ได้หลายครับลาบสองตอนหรือว่าสองชิ้นเฮานี่ก็พอละครับส่วนที่เป็นเครื่องปรุงผมจะใส่เป็นพริกป่นลงไป ตามด้วยข้าวคั่ว แล้วก็เป็นผงนัวเด้อครับ ตามด้วยน้ำปลาของเฮาวนจักสองรอบก็พอ แล้วก็ใส่ผักที่เฮาหั่นซอยไว้ครับ ตบท้ายด้วยบีบบักนาวลงไป แล้วผมก็สิคนเครื่องปรุงคนผักให้มันเข้ากันครับ คนแล้วแล้วก็ซิมเบิ่งได้รสชาติที่เฮาต้องการบ่ ถ้าได้รสชาติที่เฮาต้องการแล้วส่ำนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม ส่วนเนื้อที่มันเหลือที่หมู่ผมกำลังย่างเนาะครับ พอแต่เฮาย่างแล้วสีสันหน้าตามันก็สิออกมาประมาณนี้ล่ะครับ เป็นจั่งใดครับเมนูย่างของเฮานี่ก็น่ากินบ่ครับ สำหรับผมแล้วก็ด้นๆเทื่อวัตถุดิบส่วนที่เป็นเนื้อ ถ้าบ่ว่าหมู่มาเล่นนำนี่ก็บ่ค่อยได้กินคือกันเด้อครับเมนูแบบนี้ เป็นเมนูย่างเนื้อหอมๆแล้วก็เอามาลาบ ข้าวเหนียวร้อนๆนี่ผมขาดบ่ได้เลยครับ ถ้าว่าเป็นเนื้อหมักเกลือย่างแบบนี้ ถ้าได้ย่างกินแบบนี้อยู่บ้านนี่แซ่บหลายดีอีหลีครับ ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่บ่ค่อยได้กินเลย นั่นล่ะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิป งานซ่อมเล็กๆน้อยๆผมก็ยังรับอยู่เนาะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ผมก็ยังพอเฮ็ดได้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าผม NAYZACK คือซ่อมรถได้ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าก่อนที่ผมจะมาเฮ็ดงานอยู่ชลบุรี ตอนที่ผมอยู่บ้านนี่ผมรับซ่อมมอไซค์ครับ เป็นการเปิดรับซ่อมในหมู่บ้านของผม ตอนนั้นผมเทิงเรียนเทิงรับซ่อมรถไปนำครับ นี่ก็จะเป็นที่มาเล็กๆน้อยๆที่ผมรับงานซ่อมมาเนาะครับ